สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเชคเนมนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม เอส เอฟ สอง นะครับ ก็ จะมารีวิวนะครับ sniper นะครับว่าปืนไหน น่าใช้หรือไม่น่าใช้นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ ก็ปืนที่จะมาลองเล่นกันวันนี้นะครับ นี่ครับ เอ ดับเบิลยู พี พี เอส จี วัน ครับ แล้วก็ เอฟ อาร์ เอฟ สอง นะครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าปืนนี้เอามาจากไหน ก็คือปืนนี้นะครับเอามาจาก นี่ครับ ลูกบอลนะครับ เป็นอีเวนท์ที่เล่นในโหมดซอมบี้ แล้วก็ หนึ่งแมตช์จะได้มาหนึ่งลูกครับ แล้วก็วันหนึ่งจะได้ประมาณได้จะได้สูงสุดได้ห้าลูกครับ พอได้ลูกบอลนะครับ นี่ครับ แล้วเข้าไปในแคปซูล แล้วก็นี่ครับ เอาไปสุ่มนะครับ นี่ นี่ครับ มาเริ่มที่ พี เอส จี วัน นะครับ นี่ครับ ว่าเป็นปืนที่ใช้แล้วไม่ค่อยโอเคครับ เนื่องจาก ถ้าเราไม่นิ่งจริงยืนไม่นิ่งจริงๆอ่ะ ยิงยากมาก ถึงจะนิ่งบางทีก็อาจจะยิงไม่โดนนะครับ ซึ่ง ยากยาก ปืนที่สองนะครับ เป็น เอฟ อาร์ เอฟ สอง นะครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ย ข้อเสียคือซูมใกล้เกินไปนะครับ มันทำให้เรามองยากขึ้นเวลาเรามาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ หาไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ครับ ซึ่งยิงยากครับ เพราะว่ามาโคร ก็ปืนนี้ก็ แต่ จะเล่นยากก็ตอนซูมครับ เพราะว่า ก็ปืนสุดท้ายนะครับ เป็น เอ ดับเบิลยู พี นะ ปืนนี้ซึ่งผมว่าผมผมถนัดที่สุดในหมู่สไนแล้ว เพราะว่านี่ครับ ซูมพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ยังได้สองซูมนะครับ คือ fast zoom ได้ดีมาก นี่ครับ ก็สำหรับผมนะผมว่า เอ ดับเบิลยู พี เนี่ย สามารถเล่นได้ดีกว่า พี เอส พี วัน แล้วก็ เอฟ อาร์ เอฟ ทู มากนะครับ เพราะว่า มันเล่นง่ายแล้วก็ ปืนมัน ไม่ เวอร์เกินไปด้วย ก็มีบางคนถามผมมาว่าทำไมเวลาผมเล่นผมต้อง ควงปืนหรือสับปืน หรือว่าแบบ ทำไมต้องมาโคเงี้ยก็ เป็นความถนัดส่วนตัวครับผมเล่น พี บี มาก็ถนัดเล่นสไนอย่างนี้ก็ เล่นอย่างนี้มาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมผม ขอบคุณครับ